สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดมาอัปเดตอีกแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เฮลั่น มีคนลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ระบบแจ้งข้อความแบบนี้ขอรับเงิน 5,000 บาทได้เลย มีประชาชนนะครับได้เฮลั่นแล้วนะครับ หลังการลงทะเบียนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันได้สำเร็จ ระบบแจ้งกลับมาว่าให้ขอ SMS นะครับ แจ้งอีกครั้ง เตรียมรับเงิน 5,000 บาทได้เลย หลังจากที่เปิดลงทะเบียนนะครับ รับเงินเยียวยา 5,000 บาทที่เว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกัน ในเวลา 18 นาฬิกานะครับ ปรากฏว่าก่อนถึงเวลานะครับ มีคนออนไลน์เข้าไปรอเข้าลงทะเบียนประมาณ 2.2 ล้านคน และเมื่อถึงเวลา 18 นาฬิกาทันทีที่เปิดลงทะเบียนนะครับ ปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนมากเข้าไปกรอกในขั้นตอนที่ระบุไว้ไม่ได้นะครับ ก็ขึ้นข้อความว่าดำเนินการไม่สำเร็จกรุณาลองใหม่อีกครั้ง กระทั่งนะครับผ่านไป 55 นาทีคือ 18.55 น.นะครับ ปรากฏว่าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันล่มสนิทเลยนะครับ ประชาชนไม่สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และล่าสุดนะครับ เวลาประมาณทุ่มเศษนะครับ เริ่มมีการแชร์โพสต์ของผู้ที่สมัครลงทะเบียนสำเร็จนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ระบบแจ้งว่าระบบได้ข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทาง SMS และอีเมล address นะครับ ที่ลงทะเบียนไว้หลังตรวจสอบข้อมูลสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใครกันแน่มีสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาทหลังลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน เข้าใจคุณสมบัตินะครับ ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกันนะครับ .com ขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากรัฐบาลอาชีพไหนบ้างนะครับ ที่ได้และไม่ได้กันบ้างมาดูกันนะครับ กลายเป็นคำถามโลกแตกนะครับ กับประเด็นที่ว่าใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทบ้างนะครับ แต่เอาละวันนี้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าคุณสมบัตินั้นเป็นอย่างไรบ้าง คุณสมบัติผู้ที่จะได้รับนะครับ เงิน 5,000 บาทหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับ 1. ต้องเป็นคนไทยนะครับ 2. มีอายุ 18 ปีขึ้นไปณวันลงทะเบียน 3. ไม่เป็นนิสิตนักศึกษา ต่อให้ส่งเงินนะครับ ตามผู้ประกันตนนะครับ ตามมาตรา 39 และ 40 ก็ตามจะไม่ได้นะครับ 4. ไม่เป็นข้าราชการ 5. เป็นลูกจ้างหรือทำอาชีพอิสระนะครับ เช่นขับมอเตอร์ไซค์ พ่อค้า แม่ค้า แท็กซี่ ร้านนวด สปา รับจ้าง แม่บ้านอยู่กินกับสามีไม่ได้นะครับ ไกด์นำเที่ยวเป็นต้นนะครับ และได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยตรง ข้อต่อมานะครับรับเฉพาะผู้ที่อยู่ในประกันสังคมนะครับ มาตรา 39 และ 40 เท่านั้น เพราะอาชีพอิสระเหล่านี้นะครับส่งประกันสังคมเอง และข้อสุดท้ายนะครับไม่รับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 เพราะได้รับการช่วยเหลือจากประกันสังคมอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรา แนะนำว่าการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com นั้น ควรจะกรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับถ้าเป็นลูกจ้างชั่วคราวเช่นพนักงานร้านนวดระบุชื่อนามสกุลเจ้านายหรือบริษัทเพื่อ confirm ว่า มีตัวตนจริงนะครับและมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาได้ รวดเร็วอีกด้วยนะครับส่วนเอกสารที่ขาดไม่ได้นะครับเลยก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับใส่ข้อมูลตามจริงนะครับแค่นั้นเลยนะครับถ้าเป็นแท็กซี่หรือคน ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างระบุใบขับขี่และข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนนะครับถ้าเป็นเจ้าของกิจการเช่นเจ้าของร้านสปานวดให้กรอกข้อมูลสถานประกอบการนะครับให้ชัดเจนว่าเป็นผู้ประกอบการธุรกิจจริงส่วนถ้าว่างงานนะครับไม่ได้รับทำงานอยู่แล้วไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้อยู่แล้วนะจ๊ะ ความคืบหน้าก่อนหน้านี้นะครับกระทรวงการคลังนะครับปิดระบบการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันชั่วคราว ทางกระทรวงการคลังนะครับขออภัยในความผิดพลาดในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิด -19 นะครับจำนวน 5,000 บาทนะครับเหตุคนทะลักกว่า 20 ล้านคนในเวลา 5 นาทีแรกนะครับ จำเป็นต้องปิดระบบการลงทะเบียนแบบชั่วคราว คาดว่านะครับจะเริ่มลงทะเบียนได้หลังจากเที่ยงคืนนี้ครับ นายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่านะครับตามที่ได้เริ่มเปิดลงทะเบียนการรับสิทธิ์ตามมาตรการการเยียวยา 5,000 บาทนะครับ 3 เดือน เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 28 มีนาคม 2563 และได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างล้นหลาม โดยก่อนเปิดลงทะเบียนนะครับมีประชาชนรอลงทะเบียนที่ www.raomaithingan.com กว่า 2 ล้านคนนะครับและในช่วง 5 นาทีแรกของการลงทะเบียนมีผู้เข้า มาลงทะเบียนมากถึง 20 ล้านคนเลยนะครับซึ่งเป็นจำนวนสูงกว่าที่คาดการไว้อย่างมากและเกินกว่าที่ระบบจะรองรับได้ ทางธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบ จำเป็นต้องปิดระบบเพื่อการลงทะเบียนชั่วคราว กระทรวงการคลังจึงขออภัยในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นดังกล่าว ทั้งนี้นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับได้เร่งประสานงานกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนนะครับและคาดว่าระบบจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ใหม่นะครับในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับขอความร่วมมือประชาชนโปรดทยอยกัน นะครับลงทะเบียนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกและเน้นย้ำว่านะครับการขอรับสิทธิ์ ตามมาตรการนี้ไม่ใช่วิธีการมาก่อนได้ก่อนนะครับประชาชนทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 นะครับและคุณสมบัติครบถ้วน ตามหลักเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลทุกคนอย่างแน่นอน สวัสดีครับมีข่าวล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ชาวเน็ตแนะกรอกแบบนี้กด ตรงรหัสไปรษณีย์ใหม่ลงทะเบียนผ่านฉลุย ชาวเน็ตนะครับแนะวิธีการกรอกแบบนี้นะครับการลงทะเบียนจะผ่านฉลุยเลยนะครับแนะนำให้กดตรงรหัสไปรษณีย์ใหม่ เพื่อให้ระบบโหลดใหม่แล้วจะลงทะเบียนผ่านนะครับ เมื่อวันที่ 28 มีนาคมก็คือวันนี้นะครับหลังจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเกิดล่มขึ้นมานะครับตั้งแต่เริ่มให้ประชาชนลงทะเบียนไป เพื่อรับเงิน 5,000 บาท ปรากฏว่านะครับมีคนสมัครได้สำเร็จนะครับเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ระบบจะแจ้งว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียน ของท่านเรียบร้อยแล้วโปรด รอการแจ้งเตือนนะครับยืนยันผลทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับ หลังตรวจสอบให้ข้อมูลเสร็จสิ้น นอกจากนี้นะครับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านนะครับยังแชร์ประสบการณ์ว่า ได้แล้วใครติดปัญหาตรงการเลือกตำบล อำเภอให้พยายามกดตรงรหัสไปรษณีย์ใหม่ๆนะครับก็คือกดหลายๆครั้งนะครับเพื่อให้มันโหลดนะคะหรือกดยืนยันล่างสุดไปเลยค่ะมันจะเด้งขึ้นให้แล้วตรงตำบลไปรษณีย์จะลงได้ค่ะยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับชี้ว่าตอนนี้นะครับทางกรุงไทยนั้นเร่งแก้ปัญหาการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับที่ลงไม่ได้ในตอนนี้นะครับแนะว่าประชาชนทยอยกันลงวันอื่นๆบ้างนะครับ นายชาญกฤษเดชวิทักษ์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ นายกรัฐมนตรีนะครับ ปฏิบัติหน้าที่งานกระทรวงการคลังเปิดเผยกรณีที่กระทรวงการคลัง เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ในเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับ 28 มีนาคม แล้วเกิดปัญหาการเข้าเว็บเพื่อลงทะเบียนไม่ได้ ว่าธนาคารกรุงไทยนะครับน่าจะพบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเชื่อว่าพยายามหาทางแก้ไขเช่นเดียวกับ โครงการชิมช้อปใช้ที่เคยประสบปัญหาหลังจากเปิดลงทะเบียนเช่นกันนะครับซึ่ง หลังจากนั้นนะครับผู้ดูแลระบบก็แก้ไขปัญหาได้นะครับเชื่อว่าที่ระบบไม่เสถียรเกิดจากสาเหตุที่ประชาชนออกันเข้ามาเพื่อลงทะเบียนเว็บไซต์นะครับซึ่งกระทรวงการคลังนะครับก็ชี้แจงแล้วว่ามาตรการดังกล่าวไม่เหมือนกับโครงการชิมช้อปใช้ที่ใครมาก่อนได้ก่อนแต่มาตรการดังกล่าวพิจารณาตามคุณสมบัติผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากโควิด -19 การแพร่ระบาดนะครับ และการลงทะเบียนไม่ได้จำกัดเวลา 24 ชั่วโมงฉะนั้นจึงขอให้คนไทยนะครับเข้าใจและไม่ต้องรีบเร่งเข้ามาลงทะเบียนภายในวันเดียวนะครับนายชาญกฤษได้กล่าวไว้ครับผม